เรื่องที่ผมกำลังจะเรียนต่อไปนี้ว่า จะเห็นว่ามีกลุ่มต่างๆที่ออกมาใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องหลายๆส่วนไม่ว่าจะไล่นายกออกจากตำแหน่งก็ดีหรือไปยื่น หนึ่งหมื่น ชื่ออะไรก็ดีที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้วกลุ่มเหล่านี้นะมันมีการทำงานตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะฮะจนปัจจุบันก็ไม่ได้หยุดการกระทำดังกล่าวกลับกลับใช้ถ้อยคำและใช้พฤติกรรมที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ไม่มีโอกาสให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาโดยเฉพาะที่ผมนั่งกันอยู่สามท่านเนี่ยไม่ได้ไม่มีโอกาสให้ผมโต้แย้งเลยนะครับเอ่อเป็นสิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์ที่จะไม่ชอบใครเป็นสิทธิ์ที่จะแสดงออกในในระบอบประชาธิปไตยเป็นสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ย ก้าวหน้านะครับผมเรียนกับท่านนายกแล้วว่าสิ่งที่กลุ่มต่างๆทำเนี่ยเราต้องน้อมรับ น้อมรับไว้แล้วก็มาแก้ไขนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับเเป็นที่น่าตกใจมากก็คือหลังจากที่ เราเห็นการ ยื่นจากคสช.ที่ทำเนียบแล้วเมื่อวาน หนึ่งหมื่น ชื่อเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับ go dot com นะฮะ ออกเลยครับว่า สวนทันควันบังยีจ่อฟ้อง แฟนบอลที่ยื่นปลดเก้าอี้เห็นไหมครับว่าท่านท่านท่านดูนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดทันควันเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่าท่านนายกเองท่านประธานองค์แอดเองหรือผมเองที่ดูกฎหมายหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแล ทางอินเทอร์เน็ตเลยทุกเวลาเนี่ยมิได้ให้ถ้อยคำต่างๆเลยนะครับว่าจะฟ้องทันควันว่าการไปยื่นอย่างนี้ต่อหมูท่าเรือแล้วเนี่ยบังยีจะฟ้องอย่างงู้นอย่างนี้ผมคิดว่านี่เป็นการปลุกระดมมากกว่า ปลุกระดมเลยครับเพื่อให้เราเกิดบรรยากาศที่ไม่ดีกันไปเป้าประสงค์ผมไม่ผมไม่ก้าวล่วงว่าเขาคิดอะไร แต่ผมกำลังจะฝากท่านสื่อมวลชนว่าณเวลานี้เนี่ย การที่เสนอข้อความอะไรก็ดีนะในส่วนของสื่อในทางออนไลน์หรือการประท้วงต่างๆที่ผมเรียนว่าเป็นสิทธิ์เนี่ยทำได้แต่ถ้าทำแล้วไปกระทบสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับหรือไปทำความเสื่อมเสียให้กับผู้ถูกกล่าวหาโดยเฉพาะท่านนายกวรวีและสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีต่างๆกับผู้ที่กล่าวหาเราอย่างไม่เป็นธรรมตลอดระยะเวลามาทั้งหมดตั้งแต่เลือกก่อนเลือกตั้งจนปัจจุบันฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ฝากท่านสื่อมวลชนนำเรื่องนี้ไปไปฝากในสื่อต่างๆว่าเราคงไม่ทะเลาะกับท่านหรอกครับแต่ถ้าท่านทำอะไรแล้วเนี่ยไม่มีโอกาสให้เราได้ต่อสู้หรือท่านนายกบอกแล้วอยากจะทำอะไรเข้ามาสมาคมมาชี้แจงเราเปิดเวทีให้ทำแน่นอนจะได้ทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมันก้าวไปโดยไม่มีพวกใครพวกมันวันนี้บุรีรัมย์จับมือกับเราว่าแสดงความยินดีที่นายกวรวีให้ความกรุณาในการที่ไกล่เกลี่ยนะครับเราก็ขอบคุณนะครับว่าบุรีรัมย์ก็น้อมรับในสิ่งที่เราไกล่เกลี่ยมิติที่ดีเกิดขึ้นแล้วแต่สิ่งที่ไม่ดีคือสังคมออนไลน์หรือบางกลุ่มสั้นๆที่ใช้กระบวนการตอบโต้อย่างไม่เป็นธรรมตรงนี้ผมในฐานะที่วันนี้เนี่ยท่านนายกมอบหมายให้ผมมาดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับผมตั้งคณะทำงานขึ้นมา ตรวจสอบหลายเรื่องและหลายเรื่องผมยังอยู่ที่กองตำรวจทาง ไอ ซี ที ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับจึงจึงฝากว่าถ้าเป็นประโยชน์อย่างไรก็ดีขอให้กล้าเข้ามาคุยกันนะฮะทางสมาคมและทางผมในฐานะดูแลกฎหมายเนี่ยพร้อมแก้ไขปัญหาพร้อมแก้ไขข้อบังคับระเบียบต่างๆให้มันสอดคล้องไม่ว่าการลงโทษหรือการพิจารณาในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเรายินดีนะครับโดยเฉพาะท่านนายกวรวีเนี่ยเปิดใจที่จะให้เข้ามาร่วมทำงานร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของผมที่จะชี้แจงมีเพียงเท่านี้ครับท่านนายกครับ